เอาว่าเฮ้ย
กินเบาใช่ใช่คันขยับ
นะครับผม
เราอยู่ไม้จามจุรีครับผม มาแล้ว
ครับแต่ว่ากลืนเลยเนี่ย
มาแล้ว มันไม่ออกครับแล้วไก่ลงไปดันเลยนะครับ เวลาตอนนี้ก็เวลา <laughs> ไก่ลงไปดันผักให้นะโอ้ ออกไปหมดแล้วนะครับก็
โอ้ตัวสวยด้วยตัวนี้
ยังสวยครับตัวนี้
อ๋อปลาไม่กิน
สวัสดีครับสวัสดี เพื่อนๆนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องแมวกินปลา channel นะครับผมก็ วันนี้นะครับน้าแมวอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ มา ทำคลิปตกปลาม้านะครับวันนี้วันนี้ผมมากันออฟนะครับน้าออฟ ตีเบ็ดอยู่ข้างด้าน ด้านนี้นะครับ ก็ วันนี้มาหมายต้นจามจุรีนะครับก็ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับว่าจะมีปลาม้า มาฝากเพื่อนๆหรือเปล่าครับวันนี้ มากันสองคนนะครับแล้วก็มีนานาที่เขามาตกข้างๆด้วยนะครับ ก็จากที่ลงคลิป ตกปลานิลไปสลายคลิปเลยนะครับวันนี้ก็ มาตามหาปลาม้านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe ให้น้าแมวด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันครับ คลิปอาจจะมืดๆหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่าแสง แสงอาจจะไม่ค่อยพอนะครับเพราะทีแรกตั้งใจจะตกแค่ ตอนกลางวันนะครับแต่ก็มัน ตอนกลางวันไม่ได้ตัวนะครับก็เลยอยู่ค้างคืนนะครับผม นี่ครับตอนนี้ เรากำลังตีเบ็ดอยู่นะครับผม เราอยู่ไม้จามจุรีครับผม ก็วันนี้นะครับผักค่อนข้างเยอะนะครับเห็นที่เห็นอยู่นั่นผักนะครับรออยู่ เต็มเลยนะนี่ อยู่ไหมนะครับ มาแล้วมาตัวแรกของเรา คันโค้งปุ๊บแล้วออฟหวดแล้วครับ
กินเบามากเลย
ฮะ
กินเบามากเลย
กินเบาใช่ใช่คันขยับนิดเดียวเอง
อ้าว
มาแล้วมาตัวแรก
แล้ว
มาแล้ว มาแล้วครับมาตัวแรก
อะไร
อืม มาแล้วครับปลาม้าตัวแรกของผม นี่ ตัวไม่ใหญ่ครับแต่ว่ากลืนเลยเนี่ย ผักลอยมาติดครับจะไปเช็คเบ็ดปลาติดเฉยเลย นี่ครับปลาม้า นี่ครับผักมันไม่ออกครับแล้วไก่ลงไปดันเลยนะครับ เวลาตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่เนี่ย เที่ยงสี่สิบอ่ะ ไก่ลงไปดันผักให้นะโอ้โหสุดยอดเลย เอาตอนนี้ถ้าก้อนนี้ออกได้ครับก็จะโล่งแล้วครับนี่ เดี๋ยวเราจะได้ตีเบ็ดกันละ ขอบคุณนะไก่ครับอืม ไปนู่นเลย นะ ความพยายามนะครับของเรา โล่งแล้วครับโล่งแล้ว
มาแรงๆเลยล้มอ่ะ
ตอนนี้นะครับผักนะครับได้ออกไปหมดแล้วนะครับก็ ผมตีสี่คันด้านขวานะครับน้องออฟตีห้าคันด้านซ้ายครับ ก็ตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะครับยัง ไม่ได้เพิ่มนะตั้งแต่ที่ได้คนละแต้มกับน้องออฟนะครับ นี่ครับมาดูปลาม้าน้าไก่ครับผม นี่ โอ้โห ตัวสวยด้วยตัวนี้
เข้ากระเดือกเลย
นี่ครับอืม นี่ครับมือน้าไก่ครับผม
รอบหลับแล้วเหรอ
เอาหลับ สวยงามครับ สวัสดียามเช้าของวันใหม่นะครับ เช้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผม ก็เมื่อคืนโอ้โหกว่าจะได้ตก ตีหนึ่งตีสองนะครับผักมาเนี่ยต้องให้น้าไก่ลงไปดันผักนะครับ ตอนนี้นะครับก็นอนเฝ้าอยู่นั่น ก็คือเมื่อคืนมีปลามากิน อีกอีกสองสามทีอยู่นะครับแต่ว่า ผักมันเข้ารอบที่สามที่สี่เนี่ย บอกว่าเอาคันนะ จุ่มน้ำไว้นะครับ มีปลามากัดกุ้งเละหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่ติดเบ็ด เราก็ไม่รู้นะครับว่า มันมากินตอนไหน เพราะว่าผัก ก็ลอยทับปลายคันเบ็ดอยู่นะครับ พอเอาขึ้นมาเช็คกุ้ง โอ้โหกุ้งเละหมดนะครับ ก็วันนี้ทริปนี้นะครับเป็นทริปที่กลับมาตกปลาม้า หลังจากไม่ได้ตกมานานนะครับก็ฝีมือตกเลยครับเพื่อนๆโอ้สงสัยต้อง มาทำคลิปตกปลาม้า บ่อยขึ้นอีกครับต้องหยุดตกปลานิลสัก ชั่วคราวก่อนนะ อ่านี่ครับ สภาพยามเช้านะครับหกโมงนะครับที่หมาย อ๋อผักออกแล้วนะครับออกตอนเช้านี่เลย เดี๋ยวมาลุ้นอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับว่าจะได้เพิ่มไหมนะฮะก่อนกลับบ้านนะครับ นู่นครับ เอา เอาเอากุ้งเล็กไปตกได้กุ้งใหญ่เออหมาเลยนักไก่อะ นี่ โอ้ ยังสวยครับตัวนี้
ยังได้ว่า
ครับ บีจีครับบีจี
แกบอกว่าปลาไม่มีจริงๆ
บี จี ทุกชุดครับนี่ครับ
เดี๋ยวเกษียณแล้วจะประมูลแล้วนะน้าแมวมีใครสนใจบ้างวะเนี่ย
<laughs>
ลูกลูกไหนนะอันแรกสุดอ่ะ
ครับ ลุงกับป้านะครับนี่
นี่ตัวแรกสุดเนี่ย ตั้งแต่ไอ้จับมา
ครับ
มันจะคู่กับ บี จี สิบห้านะซื้อมาสองอัน ยังแต่ยังใช้ได้อยู่
นี่หางแดงมากินกุ้งครับผม โอ้โห สีสวยสีสวยครับ ตอนนี้น้องแมวกำลังเก็บเบ็ดแล้วนะครับ จะกลับแล้วนะครับ อ๋อปลาไม่กินก็มาเก็บขยะดีกว่าครับ นี่เต็มเลย โอเค หนึ่งถุงดำ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว เจ้าของที่เขาไม่เห็นครับจะไม่ให้ตกเอา แบบนี้ครับ หนึ่งถุงดำ ครับตอนนี้ ผมเก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวลุงกับป้าก็มาลงวันนี้ตอนเช้า <laughs> ลุงกับป้านี่ครับ
ไซส์เดียวกัน
ก็เดี๋ยวมันส่งงานหน่อยนี่มันกินลงกระเพาะนะครับเราก็ต้องเอาไปกินแล้วล่ะ ประมาณคนละตัวนะครับเมื่อคืนกันนะออฟคนละแต้มตัวเท่ากันเลยครับ
หลอดแหวหลอดแหว
อ่าแล้วก็มีปลากดอีกตัวนึงนี่นี่ อืม
กดน้อย
อ่านี่ครับ โอเคแล้วก็ทริปหน้านะครับน้าแมวจะไปทำคลิปที่ไหนก็ ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานด้วยนะครับเนี่ยผมหยุดตกปลาม้าไปนานฝีมือตกเนี่ย เดี๋ยว ที่หน้าเดี๋ยวมาใหม่ที่นี่มาแก้มือครับผมสำหรับวันนี้ผมกับน้องต้อง อ่าขอตัวลากลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ๋อพอได้ทำต้มกินอยู่เนาะอืม
ผักพร้อมปลาแดงก็มี
เออมี เออมีมีปลาแดงด้วยนะอยู่ไหนวะ นี่นี่
ปลาปลาปลาแดงปลาแดง
นี่ปลาแดงแต่ผมไม่ได้ตกหรอกนะแจ็คเขาตกแล้วเขาเอามาให้จะให้ทำกินที่หมายเมื่อคืนอ่ะ แล้วพ่อครัวหนีกลับครับก็เลยทำกันไม่เป็นอะผมกับน้าออฟก็เลยนี่แหละ เดี๋ยวเอาไปทำกินที่บ้านครับ
ไง
อืม